อ๋อโอเคขอบคุณมาก
ก็อันนี้เขาก็ไปซื้อปลากิโลแล้วมันก็แบบขายสองตัวแปดสิบบาท
ได้แล้วหลังมีอุดหนุนติดต่อเพิ่มขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไป เออ ซื้อใจให้ไปแล้วพี่ค่ะ
ครับ คลิปนี้เราจะพาไปทำบุญนะครับพอดีว่า วันนี้เป็น วันเกิดของหลานชายที่ ล่วงลับไปแล้วสิบกว่าปีนะครับพอดีว่าวันนี้โดยส่วนส่วนใหญ่ก็คือสองสิงหาเนี่ยผมก็จะ ถ้าไม่ติดงานก็จะทำบุญให้เขาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าปีนี้พิเศษหน่อยทำบุญใหญ่ส่งไปให้ครับวันนี้ก็คือเราจะไปปล่อยปลาทั้งหมดสองร้อยสี่สิบตัว ก็ซื้อปลามาเรียบร้อยแล้วสั่งสั่งเข้ามาครับไม่ต้องไปซื้อที่ตลาด ก็เขาจะมาส่งให้ก็นัดกันส่งให้ที่เมื่อกี้นี้ วัดโพศพนะครับรับของเรียบร้อยพอดีบ้านน้องเขาอยู่ตรงแถวโพศพ เดี๋ยว ไปชมไปทำบุญด้วยกันครับ ครับแล้วตอนนี้ผมก็ มาถึงวัดบางเดื่อแล้วนะครับถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไป จากการปล่อยปลา เราเดินไปสำรวจดูก่อนครับว่า ท่าน้ำเป็นยังไง อันนี้สูงมาก น่าจะต้องไปปล่อยอันนู้น เพราะอันนี้สูงมาก
อ่า
ขายเห็นหน้าคนขายเห็นปลาด้วยนะ
กรงบังหน้าหมดอะ
ฮะ
กรงมันบัง
ก็ผลไม้
โอ้โอ้โอ้
มันอยู่กับน้ำแบบนี้ได้เหรอ
อยู่ได้
ปลาดุกง่ายๆสุดแล้ว
สู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้นไอ้หนู
อ่ะครับ ไม่แตก
ถ้าไปไกลกว่านี้เละ
อืม
ทั้งมันเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวก็ฟื้น
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวก็ฟื้น
พูดถึงไม่พูด
Amazing มาก
เออ เดี๋ยวมันลงน้ำมันก็ไอ้นี่นะ
ปลาไหม
ปล่อยเลยนะ
เออ ไม่ใช่ให้ปลาปล่อย
ทุกคนปล่อยเลย หนูไม่ค่อยสันทัดกับน้ำเท่าไหร่ ไม่โอเค
อย่าเอาถุงไปนะ
อย่าถุงไปนะ โคตรจี้เลย ให้ไม่ให้แม่ปล่อยด้วยอ่ะ
เดี๋ยวที่มีตั้งเยอะ โอเค
อ่ะ จะเดินไปถ่ายตรงนู้นใช่ไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวแม่ยื่นมือไป อ่ะ อ่ะโอเค คือหาใน Facebook นั่นแหละ แล้วก็
อืม
เขาก็คือเขาเคยขายอยู่ แต่นี้ทางวัดเขาไม่ขายแล้ว เขาก็เลยช่วยอาสาหาให้ ก็คือสั่งเจ้าเดิมที่เขาเคยสั่งนั่นแหละ คือเหมือนคล้ายๆประมาณว่าน้องเนี่ยเขาเลิกขายแล้ว แต่ว่าเขาเคยสั่งเจ้านี้อยู่ ตอนนี้ก็เลยมาส่งให้ ดีแล้วไม่ต้องคิดเป็นกิโล ถ้าคิดเป็นกิโล มีหาได้เจ้าถูกสุด สี่สิบห้าบาท อ่ะอ่ะ
เอาเลยปล่อยไปเลย
ตัวนี้แสดงว่าเขาล็อกไว้กันเด็กลงมาเล่นน้ำ
อืม
ใช่ กันเด็กโดดไง
เฮ้ยมันอยู่ในถุงแล้วจะไป
ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ตัวเล็กนะเนี่ย
ตัวใหญ่แล้วปลาใหญ่แล้ว
ให้เดี๋ยวถุงไปด้วย
ไม่เคยปล่อยอ่ะ
<laughs> ไม่เคยปล่อย ทำแบบอันนี้ไงแบบอ่างเททั้งกระป๋องเลย
เออปลา
ฟึ่ม
เยอะปลามันเยอะ
ปลาหายเทเลยเหรอ
เออปลาไม่ได้ขึ้นตรงนี้นะ
มันอยู่ตรงนู้นนั่นน่ะ
ปลาดุกไปขึ้นตรงนู้นมั้ง ที่เราปล่อยอ่ะ
มันยังไม่ขึ้นหรอก
นู่นไง
มันก็ไปตามน้ำมันแหละ เพราะน้ำแรง
อ้าวปลาดุกเราก็อาจจะแบบ
อยู่ในป่ากระชว
เออนั่นน่ะในท้องปลาสวาย
เฮ้ยตัวใหญ่ขนาดนั้นสวายไม่กินหรอก ใช่ไหมหลวงพี่
มันอาจจะอยู่ในท้องเรา
ถ้าตัวเล็กก็ไม่รอด ถ้าตัวเล็กก็ไม่แน่ อันนี้เราปล่อยถือว่าตัวใหญ่เลยนะ
นี่ แล้วก็ปวดไหล่ก็อยากใช้ไหล่ข้างนี้นะ ฮีโร่
ข้าวกดมากระป๋องเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบ
ให้แม่มั่งดิ ให้แม่ปล่อยมั่ง
แม่มา
แม่เขาก็ชอบ
สักพักแม่โยนกระป๋องไว้ด้วยเลย อืม
นี่ไง
ปากมันน่ากลัวมากเลย
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ แต่ยังขึ้นไม่เยอะ
เอาใช่ไหม
ที่ที่บ้านอ่ะหลวงพี่ที่วัดวังพระโอ้โหแน่นเลยขึ้นนี่แบบ
อ่า คุณโล
ต้องอยู่ห่างๆอ่ะไม่งั้นมันดีดน้ำนี่กระเด็นเปียกหมดอ่ะ
นี่ทำไมนี่มัน
เทเลยข้าวเทเลย
เยอะอะแต่ตอนนี้ว่าแบบมันที่
เอานี้วางก่อน
ไม่มีเหรียญแล้วดิ
กว้างไง
ฮะ
ไม่มีเหรียญแล้วดิ
พอละ
มันใจ
นั้นโหแทนที่กระจายกระจายไปหน่อย
เอาก็บอกให้เทหนูก็เทอ่ะ
เออดีแล้วเราจะได้เห็น
มันคืออะไร
แต่ตัวใหญ่นะ
ปากน้องน่ากลัวมากเลยอะ
ตอนแรกก็เดินลงไปท่านู้นเหมือนกันหลวงพี่ท่านู้นอ่ะโอ้โหแบบเห็นแล้วโอ้ย
โอ้น้ำมันลึกนะ
ถ้าหน้ามืดนะถ้าความดันขึ้นหน้ามืดนี่หัวทิ่มเลย
ดูทรงแล้วปลาดุกเราไม่น่าจะสู้สู้ปลาพวกนี้ได้
แล้วไม่รู้จะขึ้นตรงไหนด้วยเนี่ย
ไปไหนกันหมดแล้วอะ
พวกคนไม่มีบาปบุญคุณโทษนะครับ
เยอะมากนะแต่มันเป็นห่วงโซ่ค่ะไม่ใช่เหรอ
แต่ว่า ข้าวเข้าใจคำว่าเขตอภัยทานไหม เดี๋ยวเดี๋ยวช้อนกระเด็นนั้นระวัง เขตอภัยทานหน้าวัดเนี่ยก็คือเขตห้ามทำร้ายสัตว์ห้าม ตกปลาห้ามทำอะไรเงี้ย
นี่ไงจะเรียกมันขึ้นมาเยอะๆตรงเนี้ยเอาใส่
อ่าตอนนี้ตอนนี้ปล่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยหน่อย
ตอนนี้ ตอนนี้ปล่อยปลาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา จะเดินตามหลวงพี่ไปที่กุฏิครับ จะไป ทำบุญอ่า ถวาย ปัจจัยสร้างห้องน้ำร่วมสมทบทุนสร้างห้องน้ำนะครับ
อายุเท่าไหร่นะโยมแม่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่า เออแข็งแรงนะ จับแม่จับดิ
อ่า
ก็ตัว มาด้วย โตสัมมาสวากขาโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะพุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สา สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
สีทองเหลืองทอง
ก็โอเคครับทำบุญเป็นที่เรียบร้อยทำบุญทำทานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าปล่อยปลาแล้วก็ อ่า ทำบุญร่วมสร้างห้องน้ำด้วยนะครับกับที่วัด ก็หลวงพี่ที่เห็นในคลิปเนี่ย ก็คือเป็นหลวงเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่เรียนช่างกลด้วยกันนะครับ เรียนหนังสือมาด้วยกันนี่แหละ แล้วก็หลวงพี่เขาบวชอยู่ที่นี่พอดีที่วัดก็มีท่าน้ำผมก็เลย สะดวกก็เลยมาที่นี่เลยทีเดียวโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ